ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมีดสไลด์นะคะ วันนี้จะเป็นมีดแบบแผ่นเรียบทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้จะมีเป็นมีดแบบกล่องนะคะ ตัวนี้มีดกล่องใบมีดกว้าง 8 เซน ตัวนี้เป็นมีดกล่อง 2 คมนะคะ มีดกล่องนี้สามารถสั่งทำได้ 1 กับ 2 คมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบนะคะ เวลาสไลด์ก็เอาผักผลไม้ใส่ลงไปในกล่องนี้ แล้วก็ถูไปที่ใบมีดเลยนะคะ ตัวนี้มีดปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 48 เซนติเมตรนะคะ เป็นมีดแบบกล่อง 2 คมนะคะ มีขาตั้งนะคะ มีกล่องอเนกประสงค์คือได้ไปครบชุดนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 8.5 เซน 4 คมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์เผือกมันนะคะ ตัวนี้สไลด์ได้โดยที่ไม่ต้องผ่าหัวเลยนะคะ เป็นมีดแบบใบมีดกว้าง 8.5 เซน 4 คมนะคะ ตัวนี้ก็ 4 คมนะคะ แต่เป็นใบมีดแบบกว้าง ใบมีดกว้าง 6.5 เซนนะคะ 4 คม แล้วก็ตัวนี้ 3 คมนะคะ มีดกว้าง 6.5 เซนเหมือนกัน ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยสุกกับกล้วยดิบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ งานของเราเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้ รับประกันความคมไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวไม้สักนี่อย่างหนาแข็งแรงนะคะ ใช้งานทนนานเนาะ มีดสามารถปรับหนาบางได้นะคะสำหรับมีดแบบแผ่นเรียบเนาะ ของเราทำเองขายเองค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ